สวัสดี มาพบมาพอกันอีกแล้วช่วงสายๆช่วงสายๆมื้อนี้มาพบมาพอกันนี่ละไปตามไปเบิ่ง
นะ
หลวงพ่อหลวงพี่หลวงตาเพิ่นมัดเหล็กคานกัน มาไปเบิ่งนำกันไปเฮ็ดไปทำซอยกันป้า หลวงพ่อหลวงพี่เพิ่นเฮ็ดเหล็กมัดเหล็กกัน
เออ โมงเลือดรามนะ เนี่ยเนี่ย สองตัวกองสู้ไว้
น่ะนี่มันก็ดามบาน จองมาถึงข้างวะนี่ โอ้ย ทางนั้นเฮ้ย
โอ้ สลึงไงจริงไอ้สลึงไง โอ้งอนแล้ว โมเฟมันตะเน่งดิฮะ
หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อ่ามัดเหล็กนำกันเด้อมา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 
มันเจหนึ่งศูนย์มา หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เจ
จริงไง
ตอนไหนช่องไหนจริงไหม
ไอ้ท็อป
เขาหรือไง
เก้าสี่
โอ้เก้าสี่
ครับพี่ไอ
เก้าสี่หนึ่งเก้า
เก้าสี่
สี่หนึ่งเก้า
โอ้ยหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหรอวะขึ้นเลย
เก้าสี่หนึ่งห้า จาโมปีนาไหม
เก้าสี่หนึ่งห้า เอ๊ะ
มีแต่กดโดนหลังมือ
ไปยืนไปได้คืนนี้ยืนเก่ง เด็กนี่นะเด็กจ้องตะเน่ง
อานุพด
โย เนาะตัวตอนลงจองได้อีแจงกี่เติ้น โอ้แต่แท้นะวะ โอ้
ไปพักผ่อนรอก่อน
ไม่เป็นดอก
โอ้นี่ทางนี้ยังอะไรยังไม่ได้มัดเลย
อ่าเพิ่นหลวงพ่อหลวงพี่เพิ่นกำลังเฮ็ด
นี่อย่างนี้
การเฮ็ดงานกันอยู่ มัดเล็กก็มัดบ่เป็นน้ำเพิ่นบัดนี้โอ้ยจะแม่นคัก
โอ้
มันก็ก็บนก็เปลี่ยนนะ
บ่มก็
โอ้มันเจ้
ไกลไงมัวตัวไอ้ตุกตอนยำเกิดซะระมัว
เอ๊ะตุก คือไอ้กี้ มันนัดกี่ห้อยเนาะ
นั่นไงนะสงกรานต์
กราน
โอ้ย
อ่ะหยุดกันเมื่อยืมกันบน
จับตึก
โอ้
ฮะ
ตึก
หน่วยหน่วยหน่วย
นี่เจ้าอยู่ห้องตะมากับบ้านอ่ะ
เออ
ดูอยู่รังห้องกีตารัดอาเคียว
ไว้สิ ตาตีนมวยขัดขัดนี่แตงแตงมวยนี่
รัฐรัฐแท้ผมกับบนกระเตียน มันตามปัญหาเอาจริง
กดมุนอ้อยมุนมาเนาะ
เองเน่าไอ้
เธอจะทำ
ยัง ด้วยไอ้
ก็เลยเตรียมตกตกเราคนเองจะมือเปื้อน ก็เฮย เราตรงรถรีกันเอาไว้ อ่ากันเอามองมองไง
มองมองตัวตัว เฮ้ยก็เธอก้าหรอ เฮ้ยก้าเลยนี่
เออเธอตรงไหน
หืม
ตัวกระทำ
โอ้ยเรื่องตู้เจ้ย
ได้ดีขึ้น
นี่ไปยัง
ป่าดาเต้
จ้านี่บ่นี่ ไปจ้านี่ บางทีเอาเวอร์ประมาณ ปีโกน นี่ลองกัดจริงว่านี่นี่มันบูดนะนี่ เท่ากับ ความยาวของคานเนี่ยอันนี้นะจะคาน บานตลอดหนู ที่มุ้ยนี่นะ จะคานบานตลอดอันนู้นจะคาน
กันล่ะ
ตลอด
มือกล้อง มือกล้องปีกล้อง ปีกล้องกันล่ะเดี๋ยวนี้ บ่ถ้า อยู่นะนี่เวียกันล่ะกล้องแม่นน่ะพวกกันล่ะ
ที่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 พุทธิงมุยนี่นะ พานเพนี่นะจะคานบานมือคานแต่มือชง
เออยึดกัดกัดกัด
ของอานุบานตลอดเลย
เลยวันปี
คือมุยนี่นะบานมือชงนี่
โน่โน่โน่ด้านโน่น มุกกดทม
เริ่มก็น่าจะชันนี่น้อยน้อย
อ่ะ แค่นี้ก็นอกแค่นี้ก็นอกก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน สำหรับการมัดข้านก็ พระเนตรเนาะหลวงพ่อหลวงพี่หลวงตา เพิ่นก็มาเฮ็ดมัดของมัดข้านกัน
แกลงตา
แค่นี้ก่อนสบายดีสบายดีทุกผู้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปสร้างคลิปกันต่อไป สบายดี